ผมดีใจครับ ที่จังหวะโอกาสที่ผมได้อภิปราย ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มีโอกาสรับฟัง การแก้ไขปัญหาโดยใช้พรกการกู้เงินฉบับนี้ต้องอยู่บนหลักพื้นฐานของรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ยังต้องมีความเสมอภาค ภายใต้ความเสมอภาคสวัสดิการแห่งรัฐเท่าเทียมกัน บางคน นะครับ เกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรมเพราะว่า เขาไม่ได้รับ การช่วยเหลือการเยียวยา จากการกู้เงินฉบับนี้ เพราะว่า เป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของรัฐ ที่ระบุไว้ชัดเจนในมาตราหมวดสามของรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของประชาชนที่ไปขอใช้สิทธิ์กับรัฐ แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสองเดือนเนี่ยนะครับประชาชนไปขอใช้สิทธิ์กับรัฐ รัฐยังละเลยหน้าที่ที่จะให้เกิดความเสมอภาค
สิ่งที่เราทำวันนี้ท่านมองว่าเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนต้องเป็นการเท่าเทียมกันต้องเท่าเทียมกัน ผมคิดว่าสิ่งที่มันต้องเท่าเทียมกันก่อนก็คือความเท่าเทียมกันเรื่องของกฎหมาย เพราะกฎหมายเป็นกฎหมายของคนทั้งประเทศต้องปฏิบัติ นะครับกฎหมายไม่ได้เขียนไว้สำหรับว่าเออ คนรวยคนจนมันเป็นกฎหมายกลางแต่เราต้องดูแลคนเหล่านี้อย่างไร นั่นคือวิธีการที่เหมาะสมที่รัฐบาลจะต้องหาวิธีการ มาดำเนินการให้ได้นะครับถ้าท่านคูณตัวเลขเมื่อกี้มาทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาเหมือนกันเพราะเงินตรงนั้นแสนตรงนี้ล้านตรงนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นด้วยนะครับถ้าท่านถ้ามันมีเงินเพียงพอผมก็ให้ได้หมดนั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีอะไรเลยแล้วทุกคนเท่าเทียมกัน มันได้ไหมครับผมถามท่านสมาชิกคิดง่ายๆตรงเนี้ย ประเทศไทยทำได้ดีอย่างนี้ ต่างประเทศชื่นชมแบบนี้ แต่คนไทยลำบากผมทราบ ท่านลำบาก ผมไม่สบายใจยิ่งกว่าท่านอีก
ในสามจังหวัดท่านทราบไหมครับว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยในพื้นที่ ที่มีทั้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชรบ และอีกหลายหน่วยงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ การแพทย์และสาธารณสุขค่าเยียวยาค่าชดเชยค่าเสี่ยงภัยเหล่านี้ ท่านจะให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเหล่านี้หรือไม่ในวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านโดยมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพ
เรื่องของสิทธิประโยชน์เจ้าหน้าที่ทุกคนเขาจ่ายไปหมดแล้ว อสมอสมอะไรเหล่านี้เขามีการจ่ายไปแล้วโดยใช้เงิน เงินงบประมาณเดิมที่เขาจ่ายไปแล้ว คุณต้องเข้าใจระบบอาหารงบประมาณเขามีงบประมาณงบประมาณงบประมาณปกติก็มีหกสามอ่ะ เขาก็จ่ายให้เจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารถ้าไม่พอก็ต้องเบิกขึ้นมา รัฐบาลไม่ทิ้งไว้หรอกครับ ไม่ปล่อยให้ท่านไม่ได้เงินหรอกครับ
ค่าใช้จ่ายในการกักตัวหาสถานที่กักตัวนี่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เนี่ยตกลงหลังจากนี้ท่านจะให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการกักตัวในมาตรการการป้องกันใช่หรือไม่ แต่ละอบตแต่ละเทศบาลเราไม่ทราบได้ว่าเขามีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้ใกล้หมดหรือยัง โดยเฉพาะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องรองรับการกลับมาของแรงงานของพี่น้องที่อยู่ในมาเลเซียหลังจากนี้ อบต.กับเทศบาลมีเงินเพียงพอที่จะรองรับสิ่งเหล่านี้หรือไม่ และสถานที่กักตัวส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนหลังจากนี้ไปหนึ่งกรกฎาคม โรงเรียนจะเปิดจะหาที่ไหนเป็นสถานที่กักตัวจะอยู่ในค่าใช้จ่าย สี่หมื่นห้าพัน ล้านที่กระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบหรือไม่เช่นไร
ห้าพันล้านตรงเนี้ย ยังแทบจะไม่ได้ใช้เลยถูกไหมเตรียมพร้อมสำหรับที่จะใช้ในเรื่องมาตรการสาธารณสุขที่มันจะอาจจะยืดยาวอีกต่อไป
เจลแอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย ประชาชนต้องได้รับบริการจากรัฐฟรี
นะขอให้ท่านไปดูว่าใครเป็นโกงกันหรือเปล่านั่นแหละ มันคงไม่มีหรอกตอนนี้เพราะผมยันยามไปอยู่แล้วนะ
ท่านไม่ทราบหรือครับว่าทำไมเขากลับไม่ได้เพราะท่านไปกำหนดเงื่อนไขให้เขาหาใบรับรองแพทย์ มันหาไม่ได้หายาก เสียค่าใช้จ่ายกว่าจะได้ สามสี่ พันบาทถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์ไม่สามารถลงทะเบียนกลับได้ หรือลงทะเบียนได้ถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์ก็กลับมาไม่ได้จึงเป็นที่มาของการต้องลักลอบกลับตามธรรมชาติ ซ้ำร้ายกว่านั้น กลับมาทางธรรมชาติก็ถูกปรับอีก
นะเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาแล้วเนี่ยวันนี้ก็มีการมาตรการผ่อนปรนไปเช่นจริงๆแล้วการเสียค่าปรับเนี่ยเสียค่าปรับถึง สองพัน บาทนะครับวันนี้ก็ลดลงไปแปดร้อย ถ้าท่านจะบอกว่าเออมันเป็นภาระ มันก็ใช่แหละครับ นะ
ดังนั้น จำนวนเด็กนะครับที่ได้รับผลกระทบโดยอ้อมเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ประมาณหลังจากที่ท่านประกาศจะให้ล้านสองมีอยู่อีกประมาณสามล้านกว่าคน ท่านให้ทางท้องถิ่นไปสำรวจสิครับ ไม่ต้องผ่านระบบคัดกรองเพราะเด็กเหล่านี้ต่อไปเขาต้องเสียภาษี เขามีหน้าที่ต้อง นำเงินที่เขาเสียภาษี มาจ่ายหนี้สาธารณะที่เราก่อขึ้นในวันนี้
ท่านเป็นหนี้ผมก็เป็นหนี้ด้วย แล้วหนี้ตรงนั้นมันมันมันจะต้องมาชดใช้กันด้วยอะไร
นักศึกษาที่เป็นพาร์ทไทม์ทำงานพาร์ทไทม์ แต่ปรากฏว่ามีเงื่อนไขต้องเป็นสมาชิกกช ผมไปสำรวจดูนักศึกษาที่เป็นสมาชิกกชเนี่ยมีอยู่แสนกว่าคนแสนสี่หมื่นเก้าพันคน แต่นักศึกษามีทั้งหมดหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคน ถามว่า นี่หรือเราไม่ทิ้งกัน
ถ้าท่านต้องการให้ดูทั้งล้านสองล้านคน ลำบากนะครับ เหมือนทำอะไรเกษตรก่อนที่ผ่านมานั่นน่ะ มันทำไม่ไหวหรอกครับ
ท้ายสุด เรียกร้องกันเหลือเกินครับ ให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน หลังจากประกาศใช้มาเกือบสองเดือน ทั่วประเทศ ท่านเพิ่งรู้แล้วครับว่าการถูก ประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินรู้สึกอย่างไร มีความรู้สึกถูกจำกัดเสรีภาพ ท่านทราบไหมครับว่าพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เราอยู่ภายใต้พรกมาสิบหกปีแล้วครับ เราอยู่บนความอึดอัดมาสิบหกปีแล้วครับ ท่านทั้งหลายเพิ่งได้รับผลกระทบจากพรกมาสองเดือนเอง ถ้าท่านจะยกเลิกพรก อย่าลืมนะครับช่วยยกเลิกพรกฉุกเฉิน ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีอยู่ด้วยครับ
ในเรื่องพรกฉุกเฉินพรกฉุกเฉินภาคใต้ท่านบอกสิบหกปี แล้วมันจบหรือยังล่ะครับ มันยังไม่จบไง ก็ยังมีการฆ่ายังมี อะไรล่ะลักลอบทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์เจ้าหน้าที่
ขอบคุณครับ